สวัสดีครับ
เสียงที่ทุกคนคุ้นเคยตอนนี้คือเป็นเสียงไหนคะที่แบบว่าทุกคนแบบ
เสียงแบบดุๆหน่อย
อือหือ
เนาะ
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ของแบบ ใช่ใช่มันก็ดุดันไม่เกรงใจใครอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าตัวจริงก็จะอาจจะหน่อมแนมเนาะ
จะตัวตัวจริงจะหน่อมแนมเหรอ
ใช่นิดหน่อยเนาะ
<laughs> ถามนิดนึงค่ะว่าเข้าสู่วงการการลงเสียงได้ยังไงคะ
ครับ เออสำหรับผมเนี่ยผมก็เป็นเด็กฝึกงานก่อนตอนตอนนั้นเรียนนิเทศจุฬาแล้วเขาก็ส่งไปฝึกงานที่ Ad Agency นะครับผมอ่าแล้วพอไปฝึกงานเนี่ยเขาก็เฮ้ยลองลงเสียงให้เขาหน่อย เพราะว่าเขากำลังจะ pitch ลูกค้าก็ pitch ปตทไปโดยเสียงผมเสร็จปตทบอกเอ้ยอยากจะทำงานกับ Ad Agency นี้แล้วก็อยากจะใช้นักลงเสียงคนเดิม เสร็จทางนั้นเขาก็เลยบอกเฮ้ยโอเคคุณต้องมาเป็นนักลงเสียงให้เรานะตอนที่อัดโฆษณาผมก็เลยได้ไปลงเสียงครั้งแรกตอนนั้นนะครับผมแล้วก็ได้ลูกค้าแบรนด์ดังๆอย่างเช่นปตทอยู่ใน portfolio ทันทีเลย แต่ว่ามันก็ใช้เวลาหน่อยกว่าสตูดิโอต่างๆ อย่างเช่นสตูดิโอนี้ Banana Studio จะรู้จักว่าเราเป็นใครเนาะครับผม
อืมแล้วณตอนนั้นนะคะก็คือมันเริ่มจากต้องใช้คำว่า accidental ก็ว่าได้คืออ่ะไปอ่านให้หน่อย
ใช่ครับ
อ่านไปอ่านมาอ้าวปรากฏว่าลูกค้าชอบ
ใช่ครับ ครับผมใช่
แล้วตอนนั้นนะคะตอนที่อ่านครั้งแรกอะ
ครับ
เราเกรงไหมหรือว่าเรารู้เลยว่าเราต้องใช้เสียงไหน หรือว่าเราใช้เสียงของเราปกติ
อ๋อผมก็แค่คิดว่าแบบเราว่าการลงเสียงคืออะไรใช่ไหมซึ่งผมก็ไม่รู้ผมก็แบบคิดว่าแบบโอเคตอนนั้นมันจะมีหนังเรื่อง Transformer ออกมาใช่ไหมครับผมก็เห็นไอ้ตัว Optimus Prime เนี่ยมันก็น่าจะต้องมีคนมาลงเสียงอะเนาะเพราะมันเป็น ซี จี ก็เลยแบบนั่นก็เสียงดุๆหน่อย
ก็เลยกลายเป็น character ของเรา
ใช่ใช่ครับผมแต่นี่คือแบบอันนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเพราะว่านั่นมันคือการลงเสียงแบบพากย์เสียงแบบตัวละครเนาะ
อือฮึ
แต่ว่าเราก็ลงเสียงไปอย่างนั้นแล้วลูกค้า take สอง take ลูกค้าก็บอกว่าโอเคกลับบ้านได้เลย
ผ่าน
ใช่ครับก็เลย
ก็คือเขาก็ชอบเสียงแบบนั้น
ใช่ครับก็เลยแบบนั้นมา
นานหรือยังคะจากวันนั้นจนถึงวันนี้
ตลอด สิบเอ็ด สิบสองปีแล้วครับผมตอนนั้นก็ยี่สิบเอ็ดมั้งตอนปีสามอะไรเงี้ยครับตอนนี้สามสิบสองแล้วก็สักพักหนึ่งแล้วครับผม
อือฮึ อืม หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO ยี่สิบเก้า ค่ะ